อันนี้จ๋อตายแล้ว
ตายแล้วนี่ ไม่กินแล้วถือข้าวโพดไว้ไม่กินแล้ว อืมได้ข้าวโพดนอนกอดข้าวโพดด้วยหลวงตา หวีให้
เอา
มีมีมี มีอยู่ครับ
ต้องถ่ายรูปไว้ยัง
อืม
ถ่ายถ่ายวิดีโอไว้
อืม อย่าให้เขาเข้าใกล้มาหลวงตาอันตรายนะ หลับแล้ว ใช่ครับหลวงตาลูกเดียวที่จับจ๋อได้อืม สบายแล้วเข้าไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม
ถ่ายวิดีโอของ
ใช่ตายอยู่ นี่ หลับเลยอ่ะ เนี่ย อ่านะ เอฟ ซี เอฟ ซี จับได้นะ เอฟ ซี ก็จับได้ เอฟ ซี มา เอฟ ซี มาจากดอนเมือง อ่าดูครับนี่ บอยแล้ว หลับแล้วนะ หลับเลยเนี่ยเนี่ย หลับเลย สัญญาณดีไหมครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนี่เข้ามาชมแล้วครับนี่ มาเลย นอนหลับไปเลย อ้วนเลยทีนี้ ครับ หลับนะครับเนี่ย สบายเลย เอฟ ซี อยากจับด้วยอ่ะ อ่ะเอาจับได้ยังไงจับได้
มองไม่เห็นกับแต่
ถ้ามองไม่เห็นจับได้นะระวังระวังนะระวังเขามองนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เออ เอฟ ซี จับได้เนี่ยจับ เอฟ ซี มาจากดอนเมืองได้จับจ๋อด้วย สบายเลยอ้วนปุ๊เลย
ท้องใหญ่นะ
ใช่ นี่ <coughs> ผมตามไปส่งให้อาจารย์นะมันถ่ายไว้ให้
เออ ก็สามได้สามนาทีก็
หรือถ่ายไว้ ให้สามนาทีกว่า
จะส่งอาจารย์ เพราะว่าตาไม่ได้เล่นหรอกหลวงตาจะส่งให้อาจารย์
สบายเลย นวดก็มีคนนวดให้แปรงคนให้ด้วย ไม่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 
ยังเออ
ไม่ต้องไม่ต้องให้
เออ
นี่
เออเดี๋ยวเขากินเองเดี๋ยวเขาหิว
นี่พ่อเข้ามาแล้วพ่อก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่า ใช่พูดถึงในโทรศัพท์เนี่ยอาจารย์เข้ามาดู
เดี๋ยว
อาจารย์กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย อาจารย์ส่งดาวให้ผมด้วยนะเนี่ยผมถ่ายอีกเครื่องหนึ่งไว้ให้เนี่ย
อาจารย์เห็นอาจารย์เห็นปะ อาจารย์เห็นปะ
เห็นอยู่เอาค่าใช้จ่ายมาเลยนะนี่ อาจารย์เอาค่าคลิปมาเลยนี่ผมถ่ายไว้ให้อยู่เครื่องของตาเชิดนี่ นอนนอนสบายลงมานอน <laughs> อาถ่ายไว้ให้แล้วครับคลิปอาจารย์ผมถ่ายไว้ให้อยู่เครื่องตาเชิดนี่ผมถ่ายไว้ให้อยู่ อาจารย์ส่งดาวให้ผมด้วย รับสบายลงมา เอฟ ซี เข้ามานะ เอฟ ซี เอาของมาฝากไง เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม